สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
Assalamualaikum, salam bahagia para pendengar sekalian. สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี รวมกับสถานีวิทยุแห่งนี้ กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะ รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายู พร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ 300 ล้านคนในประเทศอาเซียน ที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองในประเทศมาเลเซียกันต่อนะคะแต่ว่าเราจะขยับไปที่พรรคอื่นนั่นก็คือพรรคปาสนะคะซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านคำว่าปาสเนี่ยย่อมาจากปาร์ตี้อิสลามเซอร์มาเลเซียนะคะพรรคปาสเนี่ยเดิมทีเป็นกลุ่มที่เคร่งครัดทางศาสนาในพรรคอัมโนนะคะแต่ว่าแยกตัวออกไปเป็นอิสระเมื่อปีค.ศ. 1950 นะคะดังนั้นพรรคนี้มุ่งแล้วก็พยายามต่อสู้ให้หลักการของศาสนาอิสลามเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญค่ะต่อไปนะคะเราไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับภาษามลายูค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่สุริยามากค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปดูคำว่าแยกออกนะคะคำว่าแยกออกในภาษามลายูก็คือ mengasingkan นะคะ mengasingkan ก็คือเป็นกริยานะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยมาจากคำว่า asing นะคะ asing เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าแตกต่าง ซึ่งแยกออกหรือไม่เหมือนนะคะ ฉะนั้นเมื่อเติมคำว่า meng นะคะข้างหน้าคำว่า asing นะคะ แล้วก็คำว่ากันไว้ข้างหลังก็คือกลายเป็นคำว่า mengasingkan แปลว่าแยกออกค่ะ
Mengasingkan แปลว่าแยกออกค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Parti PAS mengasingkan dari Parti UMNO. Parti PAS mengasingkan dari Parti UMNO แปลว่าพรรคปาสแยกออกจากพรรคอัมโนค่ะ
Parti PAS mengasingkan dari Parti UMNO แปลว่าพรรคปาสแยกออกจากพรรคอัมโนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองในประเทศมาเลเซียนะคะเราได้ไปรู้จักเกี่ยวกับพรรคฝ่ายค้านของรัฐบาลนั่นก็คือพรรคปาสนะคะซึ่งพรรคนี้เคร่งครัดทางด้านศาสนาอิสลามแล้วก็เป็นพรรคที่พยายามผลักดันให้หลักการอิสลามเนี่ยเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญนะคะแต่ว่าการเน้นนโยบายฟื้นฟูศาสนาอิสลามและหวังเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐอิสลามนั้นทำให้ประนีประนอมกับกลุ่มที่ไม่ใช่มุสลิมค่อนข้างจะยากอยู่นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับภาษามลายูค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่สรยาสำหรับข้อมูลดีๆที่มาฝากให้กับพวกเรานะคะ เราจะไปดูคำว่าประนีประนอมนะคะในภาษามลายูนะคะก็คือ kompromi นะคะ kompromi นะคะซึ่งคำนี้เนี่ยมาจากภาษาอังกฤษก็คือ compromise นะคะ compromise นะคะ
Kompromi แปลว่า ประนีประนอมค่ะ ก็เป็นคำกริยานะคะ
ถูกต้องค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ Kita pasti kompromi benda yang payah. Kita pasti kompromi benda yang payah แปลว่าเราต้องประนีประนอมในสิ่งที่ยากค่ะ
Kita pasti kompromi benda yang payah แปลว่าเราต้องประนีประนอมสิ่งที่ยากค่ะ
Benda ในที่นี้แปลว่าวัตถุหรือสิ่งของนะคะคำว่า payah payah แปลว่ายากค่ะ Kita pasti kompromi benda yang payah แปลว่าเราต้องประนีประนอมในสิ่งที่ยากค่ะ
Kita pasti kompromi benda yang payah แปลว่าเราต้องประนีประนอมสิ่งที่ยากค่ะ วันนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th